ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับเฟอร์ซี่ตองเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เฟอร์ซี่ตองจะมาแกล้งตัวเฟอร์ซี่ตองเองหยอกเล่นนะครับทุกคนนี่คือผมล้อเลียนตองนะครับผมเดี๋ยววันนี้คนเราจะมาแปลงร่างเป็นมันชื่อว่าอะไรนะทุกคนอะไรหนามๆมันทุกคนมันเป็นมังกรของนางเอกใช่ไหมมังกรของแบบแฟนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทุกคนคือเจ้าของเขี้ยวกุดชื่อว่าอะไรนะพิคัตใช่ไหมทุกคนนะนี่ก็เป็นแบบมังกรของเอ่อมังกรของแฟนพิคัตนะครับนะครับผมนี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนจะเป็นมันชื่ออะไรหนามๆมาใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับทุกคนนะคำถามมาแจมคลิปนี้นะคะพี่เฟอร์ซี่ตองขอถามว่าถ้าน้องๆมีมังกรนะครับน้องๆจะตั้งชื่อมังกรของตัวเองว่าอะไรนะครับผมถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีมังกรเนี่ยผมไม่ตั้งชื่อว่าราชสีห์คำรามสายฟ้าฟาดอัคนีวิบาททีไพรนะครับทุกคนซึ่งเป็นชื่อที่โคตรจะโหดแล้วก็มั่วนะครับผมแต่ว่าชื่อมันดูยาวดีนะครับก็โอเคน้องอยากตั้งชื่อมังกรว่าอะไรก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะก็อยากผมแกล้งใครหรือช่วยใครตัวอะไรก็คอมเมนต์นะครับอ้อลืมไปทุกคนคลิปนี้อาจจะเป็นช่วยแล้วก็ผสมแกล้งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในโลกของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อดีกว่าค่ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเคยแล้วก็เรามีเพื่อนมาหนึ่งคนชื่อว่าอ้าวชื่อว่า นะคะอันนี้คือเพื่อนของเรา <laughs>
<laughs> อ่ะอะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
ฉัน <laughs> เมื่อกี้ฉันเห็นเอ่อเพื่อนของฉันได้ตกลงมาแล้วทุกคนจริงๆมันคือไอ้กิจนั่นเองนะทุกคน
ฉัน ฉันประมาทไปหน่อยพอดีว่าเรามีปัญหานิดหนึ่งเราอะนะ
เออใช่
เหมือนว่าใต้ที่พวกนี้
แต่
ไอ้
อยู่มัน
การเป็นคน
กิจมันไม่
จะเป็น
การ
เป็นไอ้แพ
โลกแห่ง
เป็นคนสี
ท
ไดโนเสาร์ทุกคนเห็นปะ
การเป็นคนสีเข้มก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมเพื่อน
มันคือโลกไดโนเสาร์เว้ยเดี๋ยวจะพาเข้ามาแล้วกันนะครับเพราะว่ามอดนี้ไม่มีโลกมังกรนะจ๊ะ
โอ้ไม่เลวเลยเพื่อน อุ้ยแต่ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเราได้เปิดเซิร์ฟแล้วก็วิ่งหากันมาแล้วเราก็ได้เจอที่นี่นะทุกคน
ผมจะสื่ออะไรถึงมังกรได้บ้างอะว่าแบบ พวกเธอกำลังเจอมังกรกันอยู่นะ
โอ้
แต่
โอ้ยมันมีมันมีศพอีกแล้วอัดกลิ้งเลย
อ๋อมันมีหัวมังกรมันมีหัวมังกร
บ้าอะไรวะเนี่ย
เออฉันลองขุดศพนี้ดูสิ
เดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ตรงนี้เลย
ฝีมือไอ้พวกวัวบ้านี่แน่นอนเลย
โอ้มันเป็นเนื้อซอมบี้นะเราจะกินเนื้อซอมบี้งำงำ
เฮ้ย หัวมังกร
งำ
อะไรกิจ
มาจากไหน
งำงำงำ
ฮะ
งำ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 
หัวมังกรมาจากไหนอะ เนี่ยเนี่ยหัวมังกรเนี่ย
เราจะหาอาหารให้พวกนี้กิน
หัวหัวมังกือ
ฉันค่อนข้างได้แปะเอ้าตรงนู้นก็มี
กันเราจะให้ก๋วยเตี๋ย
โอ้ย
ว
ก็มี ฉันว่ามันแปลกๆหมู่บ้านนี้มันไม่น่าจะมีหัวมังกรแปะไว้นะตอง
เรา โอ้ นั่นน่ะดิเพื่อน
ฉันว่าเมื่อฉันมาฉันก็ไม่เห็นนะ
แต่ หัวมังกรมังกรมังกรอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
ไอ้ไอ้ตองรู้สึกตองรู้สึกจะชอบคำนี้นะเพื่อน <chuckles>
มันเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
มีตีกระดิ่ง
กิจนี่มันคืออะไรอ่ะ
เราจะโยนดาบซามูไรให้พวกนี้ด้วยนะครับ
ฉันจะขุด ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อะไรเนี่ย ราเมงอาหารจีน
noodle ก๋วยเตี๋ยวจริงด้วย
Noodle กินไม่ได้ด้วยกินแค่ของไว้ถือเล่นเฉยๆอะเอาไว้ดมอะ
นั่นน่ะสิกินไม่ได้มันช่างหลอกลวงเอ้ย
โคตรจะหลอกลวงผู้บริโภคอะ
ฉันว่าเรามาหาของที่นี่เถอะโกเลมออกไปสิ
ฉันหาตัวแกไม่เจอแกเดินเล่น
ออกไป เฮ้ยโกเลมเป็นไรอ่ะฉันไม่ได้ทำ
อ้าว อืม
<laughs> ฉันนี่แหละเป็นคนทำเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็น
ทำไมโกเลมมันชักกระเดวชักกระเดวนี่
ก็เลยมันทำอะไร
อ่าอะไร
เรามา
วะ
หนามๆนี่แหละทุกคนใครรู้ก็บอกกันมาหน่อยนะครับ
ขโมยขนมปังกันเถอะ ทุกคน
นี่เรามาแล้วฉันเป็นมังก
แกเจออะไรแบบว่าเพื่อน
รแต่ว่าผมยังไม่มีพลังไฟเดี๋ยว
ฉันเจอแต่ขนมปังแล้วก็
นั่นชุดแก
ขอหาพลังไฟแป๊บ
ขนมปัง
ใส่ดิฉันได้ใส่ชุดละ
มีชุดหนังมี Emerald ว้าว
เออฉันมีสองเม็ดตรงนี้ก็มีกล่องเพื่อนมีขนมปังเอออันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นสมุดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันใส่หัวมังกรได้ไหม
ได้หรือเปล่าไม่รู้ลองใส่ดู
เฮ้ยมันใส่ได้ว่ะ
โอ้ยเฮ้ยกิด
ว้าเฮ้ย
อ้อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยกระเทือนกระเทือนกระเทือน
อ้อ ฉันฉันฉัน
ทุกคนมันคืออะไร
โอ้ยฉันไม่อยากจะบอกว่าฉันเป็นคนทำเองแล้วเพื่อน
มันทำอะไรกัน
อ้าวอ้าวแกทำอะไรของแกลงไปวะเนี่ย
โอ้ยเกลียดฉันเห็นมังกรบินอยู่ที่หน้าหมู่บ้านบน
เฮ้ย กร
โอ้นี่ผม
ในใน
เอาโอ๊ย
เสก
หมู่บ้าน
โอ๊ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวข้างบนข้างบน
เสกอะไรวะเนี่ยโอ้ยต้องเอาออกแล้วทุกคน
ฉันเห็นฉันเห็นเพื่อน
อันนี้มันมันไม่ใช่แล้วอันนี้มันไม่ใช่แล้ว
อุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรเนี่ยมันตัวอะไรสู้กับ golem วะเนี่ยอ้าว golem ตกไปแล้ว
เราต้องคิวก่อน
โอ้ยฉันขอขโมยขนมปังก่อนแล้วฉันจะวิ่งลงไปมันคือตัว
อ้าวอ้าว ตองฉัน โอ้ตอง อุ๊ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
ตัวอะไรสีฟ้า
เสียงอะไรโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้
โอ้ยมันทำอะไร
โอ้โฮโอ้โฮ
นี่คือไม่
อ่ะฉันเห็น
นี่คือไม่ใช่พลังเรานะครับนี่ไม่ใช่พลังเรานะครับ
ฉันเห็นจากมุมสูง
ตองฉันฉันจะบอกว่าแกช่วยขุดเอาฉันออกไปเดี๋ยวฉันตกบ่อน้ำ
ไหนวะเพื่อนฉันกำลังวิ่งไปหาแก
ฉันอยู่ในบ่อน้ำแกจำ golem
โอ้ยฉันได้ดาบซามูไร
อ๋อนี่แหละนี่แหละทุกคนนี่คือพลังของผมนี่คือพลังของผมครับ
โอ้โอ้มังกร เนี่ย
ไอ้เหี้ยแกทำอะไรของแกวะเนี่ยเพื่อน
ฉันตกบ่อน้ำมาช่วยฉันหน่อย <chuckles>
<chuckles> ฉันก็ว่าเออ้
เย
มันมาช่วยเราอะ
โอ๊ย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 โอ้โฮมันกัดด้วยอะ
ฉันขอตักน้ำ
เฮ้ยมันอ้าปากอะไรของมันวะเนี่ย
กิจฉันมีซามูไรเพื่อนฉันให้แกหนึ่งอันแต่ฉันมีสองอัน
เราจะให้พวกนี้ตกปลาให้เราอีกแล้วนะครับ
เดินมาว้าวอ้าวอื้อฮือจะตีกันทำไมเนี่ย
โอ้ โอ้ฉันขอโทษเพื่อนโอ้มีเบ็ดตกปลาอีกแล้วเหรอวะ
เอาอีกแล้ว คันเบ็ดอีกแล้วมามุกเดียวกับไอ้ <chuckles> มามุกเดียวกับไอ้สองตัวนั้นเลย
อีกแล้วเหรอเอาไปเลยไอ้กิจ
เวลานั่งรอครับนั่งรอ
<chuckles>
ฉันฉันขอตกหาเองแล้ว
เฮ้ยมันนั่งด้วยอะตองมันนั่งได้ด้วยตองดูมันนั่งดิมันนั่งชิลจัดอะโคตรจะชิล
ใช่คือเหมือนมันนั่งเฝ้ารอเราตกปลาเหรอวะเราตกให้มันแค่ตัวเดียวพอเองเออมันตกปลาด้วยเหรอ
ใช่ ฉันขี่ เฮ้ยโอ้โฮมัน
<laughs>
มังกรตกปลากินเองทำไมแกไม่ลงไปง่ามกินข้างล่างเลยวะ
เฮ้ยมันฉลาด ฉลาดไปไหนเนี่ยสมกับสุภาษิตอะถ้าเราตกปลา
นี่ฉันได้แล้ว
ถ้าเราตกปลาให้มังกรมังกรก็จะหากินเองไม่เป็นอะนี่เราต้องสอนมังกรตกปลา
โอ้มันช่างแย่เหลือเกิน
เนี่ยต้อง ฉันขี่มันได้ไหมเนี่ยวับ
ฉันได้ตัวอะไรมาเนี่ย
อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์
ขี่ไม่ได้วะไม่เห็นเหมือนไอ้มังกรเลยแกรู้เปล่าตั้งแต่อ้าอ้าว
เอ้า
ฉันโดนจับฉันโดนจับฉันโดนจับตัวไปแล้วไม
ขี่ได้เพื่อน โอ้ฉันเห็นแกไปแล้วช่วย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 ฉันด้วยด้วยช่วยฉันด้วย
่ ทำไมทำไม เกิดอะไรขึ้นกับแกอะ
ฉันโดนไอตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฉันเห็นมันมากับมังกรแล้วมังกรก็มาปล่อยทิ้งไว้ในหมู่บ้านแล้วมันก็มาทำร้ายฉันน่ะมันคือตัวอะไรวะนั่นไอ้กิจฉันเห็นแกเป็นหัวมังกรกระโดดดองแดงอยู่
โอ้ เออฉันฉันเห็นมังกรจะงับแกอะอาเรียบร้อยฉันเห็น
มังกรแกจะทำอะไรฉันเนี่ยปล่อยฉันลงซะอ๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอ้าทุกคนไอตัวนี้คือมันมัน
โอ้ตั้งตั้งแต่ฉันโดนไอ้เขี้ยวกุดกับไอ้
ผมเสกมา
ทุกคนมังกรมันฆ่า
เพลิงนวลฉันกลับ
ผมจะ
ฉันเหรอ
ไปดูการ์ตูนครบทุกภาคเลยอะ
ฆ่ามันยังไงอ่ะ
มังกรมันฆ่าฉันเหรอทุกคนฉันงง
อะแกตายเหรอ
ใช่แล้วฉันก็เกิดใหม่แล้ว
อะฮะแล้วทำไมมันมีไอ้ตัวนั้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ้าแมงมุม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 กัด skeleton อีก
บ้าเลยว้าว
โอ๊ยทำไมมันเยอะจังเนี่ย monster
สู้มัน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 
นี่แน่
ผมว่าต้องปรับให้มันเป็น
นี่แน่
โอ๊ยตีไม่เข้า
ตอนเช้าอาจจะปรับ
ฉันจะตี
ว้าว
ไม่ได้วะ
อะไรก่อนระหว่างระหว่าง skeleton กับแมงมุมเนี่ยแมงมุมตาย
อาตายเลยเออเรียบร้อยครับ
จะเอาแกไป
skeleton อย่า
ออกไปที่ไหนได้บ้างไหมเนี่ย
อย่าอ้าว
มังกรแกเป็นมังกรเสียเปล่าทำไมแกไม่จัดการพวกนั้นด้วยไฟของแกวะ
ไอ้กิจ ฉันตายซ้ำตายซากแกไม่สนใจฉันเลยเหรอวะเพื่อน
โอ้โอ้ฉันจาม <chuckles>
โอ๊ย
อุ๊ยๆโอ้โฮมังกรมันปล่อยพลังอลังการมากตองเห็นไหมมันปล่อยลูกไฟออกจากฟ้าโอ้โฮโอ้โฮชิบหายเฮ้ยทำชิบหายทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย <chuckles>
ระเบิด ฉันเห็น แต่มัน มัน มันมันมันทำลายหมู่บ้านนั่นน่ะนะเพื่อน
ไอ้มังกรแกทำชิบหายทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ยโอ้โฮโอ้โฮแกดูมัน
โอ้ my god มันทำอะไรของมันวะนั่น
ไอ้นี่มันตัวดีไม่ใช่เหรอฉันกลับไปดูการ์ตูนครบทุกภาคตัวนี้มันตัวดีอะมันชื่ออะไรนะมันชื่อพายุหนามเปล่า
พายุหนามชื่อโคตรจะฮา
เออ ฉันเห็น
<laughs>
<chuckles>
หาเฉย
นางเอกมันเรียกมันว่าพายุหนามเป็นมังกรของนางเอกอะอ้าวโอ้
เอ้ยอะไรของมันเองเนี่ย
เฮ้ยมันหลอกเรามาฆ่าไอ้ตองมันพามาเจอตัวนี้อีกแล้วอะ
แล้วไม่จะพามา
อ้า
สู้มันสู้
ฆ่าฉันจะ
มืดตึ
มันสู้มัน
พา
มมืดดำ
ว้ายเออ
พวกเธอเป็นอีกโลก
มืดดำไปหมด
ตายเรียบร้อย
นึงเนี่ย
โอ๊ยมันกระเด็นมันผลักฉันกระเด็นโคตรจะไกลอ่ะมันหมุน
แตกหนึ่ง
นี่แน่นี่แน่อ้าว
อ้าวโอ้โอ้โอ้ยโอ้มาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
อ้าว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 อะไรอีกแล้ววะเนี่ยพามาในรูอีกแล้ว
เฮ้ยมันขุดมันขุดหลุมอีกแล้วเราไว้ใจมันได้เปล่าเนี่ย
โอ๊ยแต่ตอนนี้มันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยๆมัน มันแก๊งรูมันมันแก๊งรูเราว้ายสู้มันได้ไหมเนี่ย
ฉันจะดึงมัน
โอ้ๆๆๆๆ
จะดึงจะดึงเอาเป็นว่าเรารีบลงตามมังกรไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
โอ้ฉันไม่สู้โอ้ฉันฉันไม่สู้มันแล้วฉันไม่สู้มันแล้วฉันสู้มันไม่ได้อะ
จากไอตัวด้านบน ฉันก็มีขนมนะแกกินอะไรอะกิจฉันมีขนมปังแกวไหม
เฮ้ย มันจะ ฉันกินขนมปังเหมือนกันฉันมีอยู่เจ็ดลูกอะเพื่อน
โอ้ฉันมีอยู่ยี่สิบฉันให้แกไปเลยสามลูกแกจะได้
ว้ายเราเจอชั้นของเอ่อ
โอ้
มีสิบ
มอดนี่แล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
<laughs>
ขอบคุณมากครับเบอร์ดี้
มันพาเราไปไหนวะเนี่ย
นี่ เฮ้ยตองดูมันมุดรูดิมันมุดโหดจัดอะเนี่ยมันมุดไปถึงไหนวะเนี่ยอ้าว
แกอย่าขุดดิ่งอย่างนั้นดิมังกรฉันจะตกได้นะรู้ไหมเนี่ย
<chuckles> แกว่ามันจะขุดเราไปเจอลาวาเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะเพื่อนทำไมเราต้องตามมันมาเนี่ย
<chuckles> เออนั่นสิแล้วทำไมเราต้องตามมันอะอ้าว
เออแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็ต้องไปสินะ
นี่ นี่ เจ้ามังกร
ฉันไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหนหรือว่ามันหลอกเราไปกักขังมันเป็นตัวดีใช่ไหมฉันเชื่อแกถึงฉันจะดูที่เขี้ยวกุดก็ตามไม่
ฉันต้องตามแกไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย ใช่ๆฉันโอ๊ยเฮ้ยตัวดีก็บ้าแล้วโอ้โฮมันหลอกเรามาฆ่าเปล่าเนี่ย
ถึงฉันจะดูที่เขี้ยวกุดก็ตาม
ว่ามัน
ไม่รู้
โอ๊
มันอยู่ลึกเกิน
เขี้ยว
ยๆๆๆๆ
เปล่าเนี่ย
กุดกับเพลิงนิลเท่านั้นที่ฉันคิดว่ามันคือตัวดีอะเพื่อน
มัน โอ้มัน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 ดีจริงไหมมันอยู่ๆมันก็ตัวนั้นออกมาฆ่าเราอะแต่แกสังเกตหินทำไมหินมันแปลกๆวะ
โอ้ <chuckles> นั่นน่ะสิ
ปกติใน Minecraft มันไม่ได้มีหินแบบนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันอ๋อ
มันมีดิว่าเพื่อนโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นลง
ตกลงไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยนี่มันฉันเคยเล่น
Oh my god
ฉันเคยเล่นกิจมันคือเมืองแห่งไดโนเสาร์
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันโอ้ฉันเด้งกลับมาแล้ว
และมังกร และมังกรด้วย เฮ้ยทำไมแกไม่พาฉันลงไปด้วยเนี่ย
นี่ อย่ากินเราอยู่ไปฉันตกไปแล้วรอบนึงอะเมื่อกี้อะอ้าวอ้าวฉันไอ้ตอง <laughs>
โอ๊ยฉันขอโทษ ฉันขอโทษอะไรวะฉันตั้งใจ <chuckles>
เออ
มังกรแกพาฉันลงเอ้าพาลงมาตอนไหนวะเนี่ยฉันไม่เห็นรู้ตัวเลย
ทำไมฉันต้องเป็นคนเดียวที่โดนแกล้งอ่ะฉันเสียใจ
เอาแล้วไอ้กิจล่ะกิจฉันได้ยินเสียงทีเล็กกว่าเพื่อน
เออขอให้แกโดนทีเล็กแดก
โอ้ไม่นะ
เออโอ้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 
ไอ้กิจมันมาแล้วไอ้สามเขานี่มันไอ้สามเขา
ว้าว เออมันมังกรมันโยนอะไรให้เนี่ยแกมาดูดิมันคืออะไรอ่ะ
ไหนแกเก็บไปหมดแล้วนั่นนั่น
ฮะไฮโลแกริสห่างตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแก raptor มันสู้กับสามเขาเอ้ยแกดูไดโนเสาร์มันสู้กันดิ
โอ้ แรป raptor
โอ้โอ้โอ้
กับสามเขาฉันว่าแรปเตอร์ชนะแน่นอน
แกแกว่าตัวอะไรจะชนะวะ เฮ้ยมันมันเป็นฝูงอะมันน่าจะสามเขาน่าจะสู้ไม่ได้ว่าอ่าเรียบร้อย
โอ้นั่นไง
เรา
โอ้
เราล้วนทายผิดว่ะไอ้มังกรชนะว่ะ
มังกร ใช่มังกรได้กิน raptor เข้าไป
นี่นี่ตัวบ้าอะไรอีกวะเนี่ย
ฉันฉันเคยเล่นฉันขี่มันได้อะตอนนั้นแต่ว่าเราต้องให้อาหารมันมันชอบกินกุ้งตัวเนี้ย
ลองให้มันไหม
ใช่ไหมนี่ไงมันให้กุ้งมันให้กุ้งเห็นไหมมันรู้ได้ไงวะ
โอ้
เอาไปเอาไป
มังกรแสนรู้โอ้นี่ไง
นี่ไงมันติดแล้วแล้วฉันก็ขี่มันได้แล้ว
โว้ว
<laughs>
ทำไมฉันเห็นแกทำไมฉันเห็นมันคือแกอะ <chuckles>
เออ ทำไมมันถือฉันอะปกติมันต้องขี่ฉันนะเว้ย
โอ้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 มันโยนกุ้งไหม
โอ้ยโอ้ยมันมันปล่อยฉันลง
อะ
ไอ้บ้า
ฮะ
อะไรของมันวะน่ะ
<chuckles>
มันปล่อยฉันลงอะเพื่อนใช่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันเออ
โดนเกรียน ไอ้ตองโดนเกรียน เอ้ยข้างหลังนี่มีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้นกไปไหนละตัวนี้ไหม
ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยฉันไม่ได้จะตีเฮ้ยฉันกดผิดเอ้ยโอ้ย
ไอ้กิจแกต้องเอากุ้งให้มันแกต้องถือกุ้งแล้วแกเอากุ้งให้มันแกนั่งเลยนะนั่งเลยเออไว้มันฟังคำสั่งของเรา
ตายเลย เนี่ย เอานี่ไง
ปกติเราขี่หลังมันเหรอ
เอ้าอู้หูอู้มันบินไวมากไอ้ตองมันมันขึ้นไวมากอะ
ใช่ใช่ใช่ไปเลยเพื่อน
อะ <laughs>
เอ้ยอะไรบินอะไรของแกวะเนี่ยแกบินได้ห่วยแตกที่สุดในโลกเลยรู้ไหม
<laughs>
อะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมตองมี
โอ้ my god ฉันฉันกดผิด
สองคน What the fuck Doctor Strange เลยวะเนี่ย
อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องมาจ้องบินลงตรงไหนฉันเลยเผลอกดชิป
ฉันชิปแล้วฉันก็ตกลงมามันเป็นเพราะว่ามังกรปล่อยเราลงมาต่างหากละเพื่อน
เฮ้ย ตองไอตองไอตองเห็นข้างบนไหมฉันเพิ่งเห็นว่าข้างบนมันมีอะไรเรืองแสงก็ด้วยเอ้า
อ้าย แกต้องพามังกรขึ้นไปดูอะ
เอ้าจะโดนอะไรเนี่ยฉันโดนฉันโดนมังกรพาพาไปพาตัวไปเหรอฉันโดนมันพาตัวไปตรงไหนแล้วเนี่ยฉันมองไม่เห็นเลยอะฮะ
ฉันจะตามไป
มันพาฉันมาที่ปล่องภูเขาไฟว่ะ
โอ้ยแล้วฉันล่ะ
ฉันว่าแกอย่ามาฉันรู้สึกทำเม่งทำเม่งเหมือนมันจะพาฉันมาฆ่ายังไงไม่รู้อะ
ฉันจะตามไปช่วยแกเองเพื่อนนี่ไงฉันเจอแกแล้วไอ้กิจ
เออฉันอยู่บนปล่องภูเขาไฟอะเพอร์ซี
มันไม่เห็นจะพาฉันมาเลย
เดี๋ยว่จะอัญเชิญ ตัวละครลับมานะครับ
ไหนอ๋อฉันเห็นแกขี่นกมาแล้ว
โอ้ นี่ไงฉันเจอแกแล้วแต่ฉันกำลังบินรอบภูเขาไฟเหมือนกัน
โอ้แกแกเห็นไหมมันกินของไอ้นกหรือเปล่าวะทำไมนกมันเยอะอ้าย
มันโอ้นี่มัน
ไอ้มังกรใจกัดกันเฮ้ยอืม
ไหนวะฉันบินรอบปล่องแล้วแกหายไปไหนนั่นเนี่ย
แล้วมันโยนอะไรมาให้อ่ะ เอ้ยมันมันให้หอกอะไรมันไม่รู้ตองมันน่าจะเท่มากเลยว่ะไอหอกเนี่ย
แกอยู่ตรงไหนวะ
หอก
ทุกคนต่อ
แกอยู่ภูเขาไฟเหมือน
เฮ้ย
ต่อโก้จับบัก
เดิมไหมเนี่ย
เอ้า
แกอยู่ภูเขาไฟเหมือนเดิมไหมอะกิจ
<laughs> อ๋อมันหอกนี่มันกลับมามาหาตัวเราได้ด้วยเหรอไหนลองปาดิ
ไอ้แกแกอยู่ไหน
โอ้หอกนี่เจ๋งจังฉันอยู่บนปล่องภูเขาไฟเนี่ย
เอาฉันก็บินอยู่ตั้งนานฉันก็บินรอบปล่องภูเขาไฟตั้งนานโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกโอ้ยมันไม่มีตัวอะไร
มัน มันให้อะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรออกมาเนี่ยโอ้โอ้โอ้
ตัวอะไร ซามูไรซามูไรออกมา
แล้วฉันจะไปสู้ไอ้ฉันตกลาวาฉันตกลาวา
เอาซามูไรออกมา
มาฉันตกลาวา
โอ้ยนี่มันไดโนเสาร์ภูเขาไฟ
โอ้ no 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 no
มันคือไดโนเสาร์ภูเขาไฟเราจะเอาน้ำราดนะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ฉันตีมันไม่เข้าเลยหอกมันไม่มีประโยชน์เลยเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ฉันเอาน้ำราดแล้วเพื่อน
ฉันกำลังช่วยอยู่
โอ้แกกาแกเอาน้ำหน้าแล้วตีมันตาเข้าเหรอ
ใช่ฉันตักน้ำมาด้วยอ่ะเหมือนฉันรู้อนาคตเลยทั้งที่ฉันก็ไม่ได้รู้นี่หว่า
โอ้ฉันตีมันไม่เข้าเลยหอกนี่มันทำอะไรไม่ได้เลยฉันจะโดนไฟไหม้ตายเนี่ย
มัน คือไดโนเสาร์ภูเขาไฟฉันจะเอาน้ำราดตรงนี้
อ่า ตายแล้วเออ
อ้าวน้ำฉันได้หายไปแล้วอ่ะเพื่อน
ไม่ฉันตายแล้วโอ้โหแล้วแล้วฟ้าท้องฟ้าแดงเป็นสีแดงไปหมดเลยอะ
มันกำลังบิน มันต่อสู้ตายแล้วเหรอ
ฉันนี่แหละตาย
ไม่ใช่ไอ้นี่มันจัดการไดโนเสาร์ภูเขาไฟนั้นตายอ่ะ
<laughs> จริงเหรอมังกรทำเหรอ
ไอไอไอพายุหนามอะไรของแกเนี่ย แกทำเหรอทำไมแกพาฉันมาเพื่อต่อสู้กับมันแล้วแกก็ช่วยเหรอนี่คือแกจะช่วยหรือแกจะพาฉันมาทำร้ายหรืออะไรแล้วแกนั่งอะไรของแกวะเนี่ย
โอ้ พายุหนามเป็นเด็ก พายุหนามเป็นเด็กดี
แล้วมันก็บินไปอะไรโอ๊ยมันมีกล่องด้วยฉันอยากรู้ว่ากล่องแกใส่อะไรไว้อะ
ก็ หรือนี่คือโอ้ยนี่ไงมันโอ้มันตายจริงๆแล้วด้วยมันไม่อยู่แล้วอะ
ใช่แล้วเพื่อนเมื่อกี้ฉันเห็นมันต่อสู้กันตรงนี้
เราจะโยนชุดให้พวกนี้นะครับ
โอ้มันให้อะไรเราเมแล้วเนี่ยลองดูดิฮะอะไรเนี่ยเสื้อชนเผ่า
นี่ดูดิ นี่ฉันใส่ดิ
What the hell
แล้วอะไรอีกอ๋อไอ้นี่จับไดโนเสาร์ได้ไอ้เนี่ยไอ้ผักเขียวๆเนี่ย
กระบอง โอ้ โอ้โอ้ โอ้แกเคยเล่นมอดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เปล่าวะ ฉันเคยเล่นแต่แบบฉันก็ไม่ได้จะเซียนขนาดนั้นนะเพื่อน
โอ้ฉันฉันเป็นอูโอ้เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกมันโอ้โหมาอีกแล้วอะ
มันมาอีกแล้ว
โอ้ shit
โอ๊ยมันกัดฉันแล้ว
โอ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยมันสะบัดโอ้ยโอ้โหมันโดนโอ้โห
ไอ้บ้า โอ๊ยโอ๊ยติดไฟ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 
บ้านั่นมันตัวอะไรอะโหฉันตาย
ติดไฟ มันคือ เออมันคือไดโนเสาร์อะไรแล้วว่าตัวเนี้ยโอ้โหมัน
ฉันตายไม่พักเลยฉันโดนฉัน
อ๋อเราต้องเอากระบองตีมันแล้วเราก็ให้อาหารมันถ้าจะไม่ผิด
ฉันโดนกัดกัดกัดแล้วมันก็สะบัดฉันลงหน้าผาเลยอะโหดจัดอะ
เราต้องเอากระบองตีมันแล้วเราให้อาหารมันกิด
นี่
แกลอง
เอ้ย
แกละเดี๋ยวฉันตีแล้วแกเอาอาหารให้มันนะเพื่อน
โอ้โอ้ฉันโดนสะบัดกัดกัดอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ยมันสะบัด แกโดนมันกัดเหรอวะ
อ้าอ้ายตองตีมันเร็วโอ้ย
อ้าว มันตีตรงหัวหรือตรงขาวะเนี่ย
โอ้ยอ้าวอ้า
ไอ้เกดฉันน่าจะนี่เนี่ย
<laughs>
เนี่ยมันมึนมันมึนมันมึนแล้วก็ให้อาหารโอ้ยให้มันยังไงเนี่ย
ฉัน ฉันรู้สึกท้อท้อแท้ว่ะตองฉันรู้สึกว่าฉันกากมากเลยอะ
นี่มันฉันจะกินเองแล้วนี่หว่า งำงำงำ ฉันต้องให้อาหารมันยังไงอะฉันจำไม่ได้อะ
What?
อ้า
<laughs> เรียบร้อยโดน
กัดฉันตายอ่ะแล้วต้องเอากระบองตีหัวแล้วให้อาหารมันยังไงวะ
เออ กระบองฉันเหมือนบั๊กอะฉันตีไม่ได้โอ้นี่ไงบ้องแล้วบ้องแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้องให้อาหารมันยังไงอ่ะเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดมันกัดโอ้สะบัดตายเลยอะไรของมันวะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันหยิบอาหารให้อันนึงโว้โว้
ไหนวะอยู่ที่ไหนวะ
ไหนอะฉันฉันกระโดดฉันฉันป้อนมันแล้ว
ใช่ฉันจำไม่ได้ว่าต้องให้อาหารมันยังไงอะเพื่อน
โอ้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 มันไม่เห็นมันจะเชื่องเลยเฮ้ยโอ้โหมันสะบัด ไอ้บ้า
แกให้อาหารมันแล้วเหรอวะเพื่อน
ฉันให้มันสองอันแล้วมันไม่เห็นมันจะเชื่องเลยอะ
นั่นแหละแล้วให้
นี่นี่นี่ ให้อีกตองให้อีกดิ
เอ้ยติดแล้วนี่ไง
เหรอได้แล้วเหรอ
ได้แล้วฉันขี่มันอยู่เนี่ย้
เย
โอ
ตอนนี้ไดโนเสาร์แล้ว
้ตัวบ้าแล้วเนี่ย
แล้วต้อง
เราจะ
เออ
<laughs> เราจะฆ่าไดโนเสาร์ตอง
ต้องกดอะไรเพื่อให้มันกัดเราวะ
ฉันก็ไม่รู้อะ
เออให้กัดกันโอ้ยมันทำไอ้มังกรไอ้พายุหนามไอ้ไอ้
ไอ้มังกรแกทำเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอามันบินไปแล้วอ่ะเอาเอาไอ้มังกร
<laughs> เฮ้ยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ฉันจะเอากระบองทุบหัวแกไอ้บ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับไปโลกข้างนอก
<laughs>